กับสวัสดีนะครับ <coughs> พี่ๆน้าๆนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดต ผลงานให้ชมกันนะครับ ชุดเดือนมกราคมเนาะ ว่าตอนนี้ลูกค้าที่สั่งงานผมมาเนาะผมกำลัง ทำรางให้อยู่นะครับ เนี่ยครับราง ผมเพิ่งรีดเสร็จนะครับนี่เพิ่งรีดนะครับเพิ่งรีดเสร็จ วันนี้นะครับ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่24 25แล้วมั้งวันนี้ นะครับวันที่24แล้วครับ นะครับวันที่24แล้ววันนี้รีดรางนะครับพรุ่งนี้ก็จะเดินล่องนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเดินล่องนะครับล่องแล้วก็ เป็นปืนศูนย์ก็ทำล่องรางปืนศูนย์นะครับฝังรางทองเหลืองรางปืนศูนย์รางปกติ นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีเนี่ยครับ ตัวนี้คือเป็นไม้เนี่ยไม้มะลิดูลายครับ นี่เป็นรางไม้มะลิ ดูลายครับ ตัวนี้แหละครับที่ผมจะใส่กับตัวที่ผมว่าจะออก ที่ผมจะใส่กับตัวท้ายไม้มงคลไม้พยุงนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู นะครับนี่ นะครับจะใส่กับท้ายพยุงนะครับตัวนี้ นี่เลยครับ นี่ครับผม นะครับ ท้ายจะเป็นไม้ พยุงนะครับแล้วก็รางจะเป็นรางมะลิ ดูนะครับลาย นะครับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้คือราคามันสูงนะครับราคามันแพงพูดง่ายๆเลยสั้นๆเลยราคามันแพงนะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะ เอาเป็นออกเบอร์นะครับเพราะว่าลูกค้าถ้าลูกค้าจะซื้อนี่ก็ นะครับราคามันสูงเอาเรื่องนะครับ เนาะ ทีนี้ผมว่าผมจะออกเบอร์ครับตัวนี้ทำเสร็จผมว่าจะออกเบอร์ ว่ามันเป็นไม้หายากครับ ส่วนมากถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าประกอบ เป็นชุดแบบนี้นะครับส่วนมากเขาจะเอาไปโชว์มากกว่านะครับ ถ้าประกอบไว้แบบนี้ส่วนมากจะไม่เอาไปยิงหรอกนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรางไม้มะลิเนี่ยครับ ไม้เก่าไม้มะลินี่มันต้องได้เก็บไว้เป็นปีนะครับกว่ามันจะแห้งนะครับแล้วก็มาทำรางตัวนี้จะเป็นมินิหน่อยนะครับ รางจะยาวแค่ประมาณเมตร 10กว่านะครับเมตร 20ไม่ผมไม่แน่ใจนะครับ ประมาณเมตร 20นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ของลูกค้าที่เหลือนะครับเนี่ยครับ ก็คือท้ายผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเนาะ นะครับท้ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว รางก็รีดเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับ ตัวรางนะครับเนี่ย ผมก็เตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะมาเดินร่องปกติแล้วก็ร่องปืนศูนย์เนาะ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นไอ้พวกนี้เป็นท้ายปืนงานตลาดเนาะเนี่ยท้ายปืนงานตลาดตัวที่ราคา 1,700 นะครับตัวนี้ นะครับตัวราคา 1,700 ผมเอามาเจาะ รูน็อตเนี่ยครับเอามาเจาะรูน็อตนี่ใหม่ ครับนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ก็ทักมาเนาะตัว 1,700 ยังเหลือเยอะนะครับยังเหลือเยอะอยู่ประมาณ10กว่ากระบอกเนาะ นะครับ ผมเตรียม กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับช่วงนี้ ถ้าเดินล่องรางอะไรเสร็จเรียบร้อยก็น่าจะ เร็วขึ้นอยู่ครับทีนี้ เพราะว่ามันจะช้าตรงที่เรารีดนะครับ ตรงที่เรารีดรางนี่นะครับมันทำเร็วไม่ได้เนาะ นะครับ เราต้องปรับไปเรื่อยๆนะครับนี่ นะครับ แจ้งลูกค้านะครับรางจะยาวแค่ 1.40 เมตรนะครับ ยาวสุดแค่ 1.40 เมตรเพราะว่าขนส่งไม่รับนะครับเกินนั้นเพราะว่าผมส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ รางจะยาวแค่ 1.40 เมตรนะครับ นี่ครับ ผมรีดเรียบร้อยแล้วนะครับดู ตรงนะครับ เพราะว่าใช้เครื่องนะครับ ทีนี้ปกติผมจะใส่มือนะครับนู่น ปกติผมจะใส่กบไฟฟ้าเนาะผมจะใส่กบไฟฟ้าเอานะครับเพราะว่ามันจะ ก็ทำมาหลายปีแล้วใส่กบไฟฟ้ามันต้อง ได้ค่อยๆทำเพราะว่ามัน เรากว่าจะใส่ให้มันเสมอกันเนาะ ตั้งแต่หัวจรดปลายนะครับมันไม่เหมือนเครื่องตัวนี้ ผมเพิ่งซื้อมานะครับเครื่องรีดมาก็10,000 กว่าบาทนะครับ เครื่องเนี้ยก็ ทำงานได้ไวขึ้นนะครับวันนี้ก็ทั้งหมด10รางก็นะครับ10กว่ารางเนาะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กว่าจะเสร็จนะครับนั่งรีด10กว่ารางนะครับดูเวลานะครับ 5:15 น.แล้วนะครับ <laughs> ตั้งแต่เช้านะครับ คลิปนี้ก็ผมแค่มาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ว่าผลงาน ที่ลูกค้าสั่งมาก็คือไปถึงไหนแล้วนะครับก็ งานก็ตามที่ผมแจ้งเลยนะครับเนาะ ทีนี้มันเป็นงานฝีมือนะครับมันเป็นงานฝีมือผมทำเองทุกขั้นตอนนะครับมันจะช้ากว่าปกติเนาะ ทีนี้นะครับ ปกติคือผมจะสั่งชุดตัวรางมาผมก็สั่งมาเนาะ ทีนี้ผมทำเองหมดเลยนะครับ สั่งแค่รางสั่งแค่พวกอุปกรณ์ก็คือเป็นปีกเป็นไกพวกนั้นมานะครับตัวรางพันท้ายอะไรผมทำเองหมดเลยครับทีนี้เนาะ จะช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ลูกค้าก็ต้อง รอนะครับตามคิวนะครับเดี๋ยวถ้าถึงคิวท่านไหนนะครับผมจะทักไปหาลูกค้านะครับถ้าถึงคิวคนไหนนะครับผมจะทักไปหาลูกค้าแจ้งเริ่มทำนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า มันเดินล่องรางอะไรเสร็จเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้นะได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ถ้าสนใจก็โทรมาหาผมได้เลยนะครับหรือไลน์มาก็ได้นะครับ ทักมาสอบถามได้โทรสอบถามได้นะครับบางทีก็รับสายนะครับบางทีก็ไม่ได้รับสายนะครับเพราะว่าทำงานนะครับมันไม่ค่อยได้ยินเสียง เนาะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตให้ใหม่ครับผม นะครับลูกค้าที่ถามกันมาเยอะท้ายเปล่าผมไม่ได้ทำนะครับไม่ได้รับทำแค่ท้ายเปล่านะครับจะรับทำแค่เป็นพร้อมใช้งานอย่างเดียวนะครับพร้อมยิงนะครับ เนาะ ท้ายเปล่าไม่ได้รับนะครับตอนนี้ ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ